วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ให้ความรู้แก่เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน ในหัวข้อการจัดการขยะชุมชน ณ หมู่ สอง ตำบลทุ่งหวัง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ซึ่งในการดำเนินการในวันนี้ได้รับการประสานจากเครือข่าย ทสม.ตำบลทุ่งหวัง เกี่ยวกับความสนใจในเรื่องของการจัดการขยะในพื้นที่
นะครับเทคโนโลยีนำเข้าญี่ปุ่นเลยครับ มาถอดแบบมาเป๊ะเลย จัดการขยะได้ห้าร้อยตันต่อวัน ห้าร้อยตันต่อวันนะครับ ลงมาตั้งอยู่ที่ญี่ปุ่นป๊อก
โดยในวันนี้มีผู้สนใจร่วมเข้ารับฟังจำนวน สี่สิบ คน และหลังจากนี้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสงขลาจะร่วมกับเครือข่าย ทสม.ในพื้นที่ดำเนินการขับเคลื่อนให้เกิดรูปธรรมในการจัดการขยะชุมชนในพื้นที่ต่อไป
ที่สำคัญเลยครับท่านรู้ไหมว่าเทคโนโลยีการจัดการขยะในเมืองไทยเนี่ย นะครับ